เปิดผ้าม่านกั้งครับ เสิร์ฟเมนูอาหารโชคลาภครับ ก็คือลาบเนื้อวัวครับ <laughs> นี่นะครับ ก็จะมีสีสันประมาณนี้นะครับเด้อ ขอโทษขออภัยที่พี่ท่านใดไม่ทานเนื้อนะครับ ผมไปครับ เข้าครัวบาดนี้ครับ เนื้อก็จะมีเป็นเนื้อวัวนะครับ เป็นเนื้อวัว แต่ผมจะสับไว้ก่อนนะครับ ลาบนี่ก็คือสับให้ละเอียดนะครับ แต่ถ้าเป็นก้อยต้องซอยนะครับเด้อ ก้อยจะซอยครับ ถ้าเป็นลาบเขาจะสับละเอียดเนาะครับเนาะ แล้วก็จะมีตับ มีผ้าขี้ริ้วนะครับ ผ้าขี้ริ้วไม่ได้ห่อทองนะครับ แต่ผ้าขี้ริ้วหมักด้วยดีวัวครับ ขมอำลำเลยครับ <laughs> เอาทำความสะอาดเลยครับ ทำความสะอาดแล้วก็ผมก็จะสับ แล้วก็จะหมักด้วยเลือด หมักด้วยเพี้ย หมักด้วยดีครับ แช่ไว้ หมักไว้สัก 2 ชั่วโมงครับ ค่อยเอามาทำครับ เขาจะเข้าเนื้อเข้าซึมเข้าความนัวนะครับ แซ่พระเยซูใส่แฮงดีเลยครับผม เครื่องก็จะมีประมาณนี้ครับ มีต้นหอมผักชี ผักชีใบเลื่อย หรือว่าผักชีฝรั่ง หรือว่าหอมเปรย์บ้านเฮาครับ <laughs> ตามด้วยสาระครับ สาระแหน่ครับ พริกสดผมจะซอยนะครับเด้อ พริกสดก็ซอยเอาเลยครับ เอาตามที่เราชอบครับ มีกระเทียมด้วยครับ กระเทียมไว้ถ้ากินกับ แล้วก็มีเพี้ยครับ เพี้ยจะไว้ใส่อีกรอบนะครับเด้อ เพี้ยเราเอาไว้ใส่อีกรอบนะครับ แต่ผมก็แช่หมักไว้แล้วครับ ข้าวคั่วข้าวเหนียวครับ หอมๆ ครับ แล้วก็พริกป่นครับ พริกป่นเอาใส่ตามอัธยาศัยครับ ตามที่เราชอบครับ ก็จะมีใบมะกรูดซอยด้วยนะครับ ใบมะกรูดซอยตอนน้อยๆ กลิ่นจะหอมๆ ครับ เราทำคั่วเด้อครับเด้อ ผมจะกินสุกครับ บ่กินดิบเด้อครับเด้อ เตรียมครับ เตรียมเครื่องครับ อันนี้หลังจากเราหมักเลือดแล้วก็หมักดี ที่หมักไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วครับ ใส่ข้าวคั่วหัวหอม พระเยซู เพี้ยลงไปเลยครับ ข้าวหัวหอมนี่ อุ้ย หอมเลยครับ หอมกลิ่นข้าวคั่ว พริกป่นลงไปครับ พระเยซูใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ใส่หลายก็บ่ดีครับ เพราะว่าหมดเร็วครับ <laughs> เสร็จสิ้นครับ ใส่เกลือไปด้วยนะครับเด้อ ใส่เกลือไปนะครับ ใส่เกลือไปด้วย แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีที่เราเตรียมไว้เลยครับ สาระแหน่ใส่จักหน้อยหนึ่ง เวลาคั่วเสร็จแล้วก็ค่อยใส่อีกรอบครับ ตามนี้ครับ มีหัวหอมพร้อมครับ เราก็จะจัดการเตรียมตัวโคเละ โคเละเลยครับ โคเละ โคเละ ภาษาอีสานโคเละ ถ้าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เสร็จสิ้นครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ผมลัดขั้นตอนเอาเลยนะครับเด้อ เพราะว่าเชฟมือหนึ่ง มือหนึ่งต้องถือโทรศัพท์ถ่ายทำครับ <laughs> เนี่ยนะครับ โคเละเสร็จแล้วครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ชิมเอาตามรสชาติที่เราต้องการครับ อยากได้นัว อยากได้เข้ม อยากได้จาง จัดไปเลยครับ ผมจะทำรสกลางๆ นะครับ เน้นความนัวไว้ครับ ไปครับ เชิญลงหม้อครัวครับบาดนี้ คั่ว โอ้ คั่วนี่เราเติมน้ำด้วยนะครับ เพราะว่าเราคั่วกระทะไฟฟ้าเนาะ คั่วกระทะไฟฟ้าเราเติมน้ำเลยนะครับเด้อ เพราะว่าเพิ่นจะไหม้ครับ คั่วแป๊บเดียวครับ เพราะว่าเราสับไปแล้วเนาะ ลาบ เพราะว่าลาบเราสับละเอียดแล้วครับ คั่วโคเละโคเละไปเรื่อยๆเลยครับ จัดไปครับ กลิ่นหอมนะครับ กลิ่นจะหอมข้าวคั่วนะครับ หอมข้าวคั่วแบบ หรือว่าเราจะคั่วแบบหามๆ เฮิมๆ ก็ได้นะครับเด้อ แต่ผมจะเอาสุกนะครับ แต่ถ้าทำตับหวานเนาะ ตับหวานเพิ่นจะคั่วแบบสะดุ้งสะดุ้งเนาะครับ ตับหวานหรือว่า ตับหวาน ตับหวานเกียกตมประมาณนี้ครับ จะทำแบบนุ่มๆ นี่ครับ เดี๋ยวผมตักให้เบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ นี่ครับ ตับหวานครับ จะทำประมาณนี้ครับ ให้สะดุ้งสะดุ้งครับ ข้างในก็จะนิ่มๆ ครับ ถ้าสุกมากตับก็จะแข็งครับ ตับจะแข็งเด้อครับเด้อ บ่แม่นทานเครื่องดื่มเด้อ ตับแข็ง เพราะว่าคั่วสุกมากตับแข็งครับ <laughs> เนี่ยครับ ถ้าเป็นทำตับหวานก็สะดุ้งสะดุ้งนะครับ เสร็จสิ้นแล้วครับ เสิร์ฟได้ครับ บัดนี้เสิร์ฟได้ครับ พร้อมกับโรยผักสาระลงไปก็คือสาระแหน่ครับ นะครับ เอาสาระแหน่โรยหน้าไปอีกรอบนึงครับ จะได้กลิ่นหอมๆ ครับ ตอนที่เราคั่วก็ใส่ด้วยครับ จะได้หอม แล้วก็มีผักแพรวครับ ดูว่า มาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือว่าปั่นจักรยานน้อยๆ มารับชมก็ได้ครับ <laughs> โปรดติดตามชมนะครับว่าคลิปหน้าเมนูหยังจะนำเสนอมาให้ รอชมนะครับเด้อ ถือข้าวเหนียวร้อนๆ มารอเลยครับ ขอบคุณครับ